โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้ก็หน้าฝนแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ หน้าฝนแล้วมันก็ฝนตกเกือบทุกวันนะนะ คราวนี้ไอ้ที่ปัดน้ำฝนเราเนี่ย บางอันมันก็ ยางมันเสื่อมแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ไอ้ก้านปัดน้ำฝนอันเนี้ย ที่มันแถมมากับรถเนี่ยมันเป็นของแท้นะ อันนึงนี่หลายร้อยบาทเลยนะครับ ไม่ต้องไปถอดออก ไม่ต้องไปถอดทิ้งนะครับ เราก็จะเปลี่ยนแต่ยางมันเนี่ย ไอ้ยางนี้เราก็เปลี่ยนได้นะ เปลี่ยนยางมัน คราวนี้เราก็มาดูเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแนะนำว่าเราจะเปลี่ยนยังไงนะครับก่อนอื่นเราถอดออกก่อน ถอดออกก่อน ตรงด้านหลังมันเนี่ยเอ้ยมองเห็นไหม มันย้อนแสงนะครับ โอเคเอาเป็นว่าตรงนี้นะ ตรงกลางเนี่ย มันจะมีตัวล็อกอยู่ ให้เรากดลงนะครับ กดลงให้สุดเลยนะ กดลงให้สุดเลย แล้วก็ดึง แล้วก็ดึงย้อนลงมา ดึงลงมาอย่างเงี้ยดึงลงดึงลงมาแบบนี้นะครับ กดแล้วก็ดึงลงมา เราก็จะได้ ออกมาแบบนี้นะครับ นี่ นี่คือเราได้มาแล้วนะครับ ทำแบบนี้เลยอีกข้างหนึ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดเอายางนี้ออกนะครับ ถอดเอายางนี้ออก ตอนเราซื้อนะ ตอนเราซื้อให้เราวัดด้วย วัดหน้าตรงนี้ ความกว้าง ความกว้างของยางตรงนี้นะ เนี่ยความกว้างของยางตรงนี้นะครับ ก็อยู่ที่ ของของผมคันนี้มันเป็นของไอ้ Isuzu dmax นะครับ มันอยู่ที่แปดมิลแปดมิลนะครับ ซื้อแปดมิล ความยาวที่เขาให้มาประมาณยี่สิบเจ็ดนิ้ว ซึ่งมันยาวกว่านี้ มันยาวกว่าของเดิม อ่างั้นเราตัดได้นะครับ ซื้อไว้ให้มันยาวกว่า แล้วก็เราสามารถตัดได้ เดี๋ยวผมไปถอดอีกข้างหนึ่งก่อน ถอดเหมือนกันนั่นแหละ ถอดกดตัวล็อกลงแล้วก็ ถอดตัวล็อก กดตัวล็อกลงแล้วก็ดึงลงมานะ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับ ทั้งสองอัน ถอดเสร็จเรียบร้อยแล้ว อุปกรณ์ก็ตามภาพนะครับ มีกรรไกรนะครับ คีมปากแหลมๆหน่อยนะครับ แล้วก็ ยางที่เราจะมาเปลี่ยนนะครับ นี่ผมสั่งมาเห็นไหม หนึ่งเส้นเนี่ยมันมีเอ้ยหนึ่งหนึ่งเส้นเนี่ยมันฉีกได้นะครับ มันสามารถฉีกออกให้เป็นสองเส้นได้นะครับ มันก็จะยาวกว่าของเดิมนะ มันยาวกว่าของเดิมอยู่ อ่า ตรงนี้เป็นร่อง ร่องเอาไว้ล็อก สังเกตไหมว่าของเดิมมันจะมีแกนเหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ร่องตรงนี้ตรงนี้สังเกตดีๆนะ ปลายด้านนี้นะครับ กับปลายด้านนี้ยางจะไม่เหมือนกันนะ นะ มันไม่เหมือนกัน ตรงนี้ที่มันเป็นหลุมตรงเนี้ย อ่าอันนี้ อันนี้ดูดูดูนี่ ตรงนี้มันเป็นหลุมนะครับ ก็คือเอาไว้ล็อกกับแกนเหล็กตรงนี้นะครับ ฉะนั้นเวลาตัดเราอย่าตัดฝั่งนี้นะ อย่าตัดฝั่งนี้ ให้เราเลื่อนมาตัดฝั่งนี้แทนนะครับ เพราะว่ามันยาวกว่าเห็นไหม นะ เห็นไหมครับ มันยาวกว่านะครับที่เราซื้อมาเนี่ย วิธีเอา วิธีเอายางเก่าออกก็ตรงนี้นะครับเห็นไหม อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสให้ดูกันปึ๊บนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้นะครับเป็นเป็นตัวตัวที่หนีบไว้อยู่นะครับก็ใช้คีมนะครับค่อยๆแง้มออกนะครับค่อยๆเปิดออกพวกนี้นะครับ เห็นไหมทุกอันเลยนะครับ ทุกอันเลย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเดี๋ยวผมแงะก่อนนะเดี๋ยวผมแงะออกให้ดู ว่าเป็นยังไง นี่ครับนี่ผมผมแงะไปสองอันแล้วนะครับใช้ใช้ปากแหลมๆเนี่ย สอดไปด้านล่างเนี่ยครับสอดเข้าไปแล้วก็บิดบิดอย่างนี้นะครับมันก็จะง้างเอานิดเดียวพอนะครับเอาพออยากออกได้เนี่ยเห็นไหมมันก็หลุดแล้ว นะ ทำทุกจุดเลยนะครับทำทุกจุดเลย แกะออกทุกจุดนะครับ จุดพวกนี้เอาออกทั้งหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะดึงเอายางออกมาแล้วแล้วก็จะใส่ยางใหม่เข้าไปนะครับ นะเห็นไหมพอเข้าใจไหมครับเราเข้าไปตรงนี้นะครับนี่นี่ เอาปลายคีมเนี่ย นะเอาปลายคีมนี่บีบเข้าไปนะครับสอดเข้าไปแล้วก็บิดขึ้นอย่างนี้บิดขึ้นอย่างนี้นิดเดียวนะครับ เอาพอออกอย่าเยอะเดี๋ยวมันจะหักนะครับ เพราะอีกหน่อยเดี๋ยวเราจะบีบกลับเข้าไปที่เดิมนะครับนะถ้ามันหักเราบีบไม่ได้มันก็จะ มันไม่สมบูรณ์นะ โอเคเดี๋ยวทำต่อก่อน ทำให้เสร็จเลย โอเค ผมถอดละผมถอดออกมาก่อนชิ้นหนึ่งนะครับนะแต่ว่าทั้งสองชิ้นเนี่ยมันก็ทำเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ทำเหมือนกันเลยนะครับ คราวนี้ก็ นี่ไงหนึ่งอันเนี่ยมันจะมีแกนตัวนี้ด้วยเนี่ยเพื่อประคองเนี่ยครับแท่งเนี่ยอย่าหายนะไอ้เส้นนี้อย่าหายสองเส้นเนี่ย เส้นนี้เส้นเก่าเนี่ยเอาไว้วัดความยาว ส่วนอันนี้นะครับซื้อมาเห็นไหมมันสามารถฉีกออกได้ มันฉีกออกแล้วมันจะกลายเป็น กลายเป็นสองเส้นนะครับ ซึ่งก็ครบครบเลยผมซื้อมาเนี่ยไอ้สีสีสีน้ำเงินเนี่ย สองเส้นนี้เจ็ดสิบเจ็ดสิบห้าบาทนะครับ อ่าเราไม่ต้องไปยกซื้อมาทั้งทั้งเหล็กอันเนี้ยไม่ไม่ไม่จำเป็นเลยนะครับไม่จำเป็นเลย แล้วของที่ติดมากับรถเนี่ยไอ้พวกเนี้ย เป็นของที่ดีมากเลยนะครับอย่าไปซื้อไอ้ตัวละร้อยกว่าบาทสองร้อยกว่าบาทมาใส่นะ ไม่ดีนะครับตัวเนี้ยจอดตากแดดตากฝนเนี่ยมันไม่ชำรุดเสียหายเลย นะครับ อ่า เราเวลาเปลี่ยนเราเปลี่ยนแค่ยางก็พอนะครับประหยัดงบด้วย โอเคเดี๋ยวผมทำต่อ นะครับไม่มีคนจับกล้องให้นะครับก็เลย มันไม่ต่อเนื่องเนาะแต่คงจะเข้าใจกันอยู่ว่าเราต้องง้างออก เนี่ยมันจะกว้างขึ้นเห็นไหมครับ ไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตัวเหนียบเนี่ยตัวล็อกเนี่ยมันจะบานๆออกนิดนึงนะครับเอาไว้ให้เราดึงเข้าดึงออกนะครับ ดึงเข้าเอาไว้ให้สอดเข้าดึงออกได้อะไรเงี้ยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมทำต่อ นี่นะ อันนี้ผมตัด ตัดของเดิมแล้วนะครับแต่ว่าผมผมเผื่อไว้หน่อยนะเดี๋ยวผมจะตัดทีหลังหลังจากที่ติดตั้งเข้าไปอีกบนรถแล้วนะครับนี่คือส่วนเนี้ยของเดิมเนี้ยเอาทิ้งไป ส่วนเหล็กที่บอกก็คือตรงนี้นะครับมันจะสอดเข้าช่องด้านบน นะครับ เราก็ใส่เข้าไปนะครับ สองอันเลยสองฝั่งนะครับเป็นเหล็กประคอง ใส่เข้าไปนะครับ นี่ อันนี้เราก็เอามาเข้าก้านก้านนี้นะครับ ตรงตรงนี้มันจะมีช่องใช่ไหมเอาไอ้ตัวล็อกเนี่ยครับเอาตัวล็อกตัวเนี้ย มันจะมีรูตรงนี้นะครับล็อกไว้ให้กันมันเลื่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเราค่อยบีบ แล้วเราค่อยบีบล็อกอีกทีนึงนะอันนี้ผม ทำให้ดูก่อนเดี๋ยว ทำเสร็จเดี๋ยวผมจะ ให้ดูรูปอีกทีหนึ่งนะครับมันอาจจะต้องมีการง้างเพิ่มอีกนิดนึงเพราะว่าผม ง้างไม่เยอะมันจะเอาเข้ายากหน่อยนะโอเคปิดก่อน โอเคครับมาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับก็นี่เลยครับ นะพอเราสอดเอพอเราสอด เข้าไปในร่องล็อกพวกนี้แล้วนะครับ เราก็ใช้คีมนะครับ ใช้คีมบีบเข้านะครับบีบให้มันสนิทนะครับ บีบอย่างนี้นะครับ บีบเข้าไปบีบบีบทุกจุดเลยนะครับ ให้มันลงล็อกแล้วก็ให้มันกินเนื้อยางด้านล่างนี่ด้วย นี่ครับมันจะเป็นยางด้านบนใช่ไหมครับ นี่นะดูนะ อ่ะเป็นยางด้านบนนะครับแผ่นเหล็ก แล้วก็ยางนะครับยางด้านล่างนะครับซึ่งจะต้องอยู่ในล็อกนี้ให้หมดเลยนะครับทุกจุดนะครับ ก่อนที่เราจะบีบนะครับ ก่อนที่เราจะบีบให้แน่นอ่า เห็นไหม เดี๋ยวเราค่อยไปตัดที่หลังนะครับเราค่อยตัดแล้วก็จัดทรงนะครับจัดความเรียบร้อย นะครับจัดความเรียบร้อย นะให้มันสวยงามนะครับ ส่วนความยาวนี่เหรอเดี๋ยวเราไปตัดตอนที่เราติดใส่รถแล้วนะครับ เนี่ยมันจะยาวกว่าเดิมอยู่ เนี่ย ยาวกว่า ซึ่งผมก็ตั้งใจไว้แล้วว่าให้มันยาวกว่านิดนึงนะครับ จะได้ปัดกว้างๆสะอาดๆทั่วทั่วใบนะครับ โอเค นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นล่างสีแดงเนี่ยก็คือของเดิมนะครับซึ่งจะสั้นกว่า ของใหม่ฮะของใหม่ยาวกว่าแต่เพราะว่าผมเผื่อไว้ก่อนแล้วค่อยมาตัดทีหลังนะครับ นี่เลยนะเรียบร้อยหนีบให้เรียบร้อยนะครับให้มิดชิดนะครับแล้วก็จัดทรงจัดอะไรให้มันตรงแกะให้แนวมันตรงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปติดตั้งก่อน นะเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกัน โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว
การศึกษาที่คุณกำหนด
ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ฉีดน้ำแล้วก็ลองปัดดูนะครับว่าจะปัดได้ไหมนะครับหรือว่ามันจะต้องแก้ไขอะไรยังไง สั้นยาวอีกหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองปรับก่อน โอเค โอเคเดี๋ยวลองปรับอีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วล่ะนะ ผ่านแล้วนะครับ ยังไงก็ลองทำดูแล้วกันนะ ถ้ามีปัญหาอะไรติดขัดอะไรไม่เข้าใจก็เม้นถามได้นะครับ เม้นถามได้ เดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะครับ